ค่ะสวัสดีค่ะเฟิร์นผู้จัดการร้านข้าวขาหมูละลายลิ้นนะคะ รู้สึกมีความรู้เพิ่มมากมากมากเลยค่ะ เพราะว่าทางร้านกำลังอ่าทำคิดจะทำบะมงบะหมี่กันเนี้ยกันอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยมาหาความรู้เพิ่มเติม อาจารย์สอนดีมากเลยค่ะ เข้าใจง่ายมากๆ ถ้าเทียบกับเฮียเฟิร์นนี่ก็คือคนละเรื่องกันเลย ประสบปัญหาตอนแรกเหมือนเรื่องเส้นนะคะเหมือนจะมีปัญหาติดกับอ่าวัตถุดิบบางตัวที่เฮียเขาน่าจะจดพลาดไปก็เลยไม่ได้ใส่ลงไป แต่ครั้งนี้พอมาเรียนเองได้รู้จักวิธีได้รู้จักเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าจะต้องทำได้แน่นอนค่ะ ต้องขอบคุณสยามแก๊สมากๆนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ แล้วก็หวังว่าจะมีกิจกรรมแบบนี้เรื่อยๆขึ้นไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ต่อยอดอาชีพของแต่ละบุคคลที่เป็นบุคคลธรรมดาอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอะค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกิติศักดิ์เพชรพิทูลครับ ปัจจุบันทำงานที่ธนาคารเกียรตินาคินครับวันนี้อาจารย์สอนดีมากนะครับ ก็คือตั้งใจอยากจะมาเรียนบะหมี่หัวโตอยู่แล้ว เป็นโอกาสดีที่เราได้มาเรียน อาจารย์ได้ให้ความรู้แล้วก็สอนสนุกแล้วก็ยังให้เทคนิคเลือกวัตถุดิบหรืออะไรต่างๆด้วยครับณวันนี้แล้วทำงานประจำก็ไม่แน่นอนนะครับอาจจะมีอาชีพเสริม ก็บะหมี่ก็เป็นเป็นอาหารหลักอีกอาหารหนึ่งของเราเหมือนกันรองจากข้าว ก็คิดว่าถ้าเรามีโอกาสนะครับเอาบะหมี่เนี่ยครับมาเป็นอาชีพของเรานะครับ
ผมนิทัศน์ พุทธศิกบุตรนะครับ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปี ปัจจุบันเป็น พนักงานอิสระนะครับ วันนี้ที่มาเรียนคอร์สบะหมี่หัวโตนะครับ ถือว่าได้ได้ความรู้มากเลยครับ เชฟเขาไม่มีกั๊กเลยบอกสูตรทุกอย่างขั้นตอนการทำละเอียด เคล็ดลับวิธีการเปิดร้าน ถือว่าได้ความรู้มาก ชอบทุกขั้นตอนในการทำเลย ตั้งแต่ทำเส้นได้ชิมเส้นที่ทำทำสดๆ วันนี้ที่มาเรียนเนี่ยจริงๆแล้วพอดีก็เคยไปกินบะหมี่ที่ร้านบะหมี่หัวโตมาแล้ว แล้วก็รู้สึกประทับใจ ขอบคุณทางสยามแก๊สครับที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ความรู้ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต หรือสามารถเป็นประโยชน์กับประชาชนทั่วไปได้ โครงการที่จัดเนี่ยดีอยู่แล้วนะ ถ้ามีโครงการแบบว่าได้ได้ลงมือทำจริงๆด้วยก็น่าจะดี ก็อยากให้มีโครงการแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ